น่าสนใจคำที่หนึ่งชี้ให้เห็นชัดนะความว่า privilege ก็คือส่วนใหญ่เวลาที่เราไปธนาคารธนาคารก็จะแบ่งกลุ่มลูกค้า หรือไปทำบริการใช้บริการที่ไหนก็ตาม ไปห้างบางห้างใช่ไหมจะมีแบบ ตรงนี้ที่จอดรถ privilege เราก็จอดไม่ได้เขาก็จะกันที่ดีที่สุดให้ แล้วหนึ่งบอกว่าเราจะเป็นกลุ่มคนที่เหมือนกับ elite แหละคล้ายๆจะไปแตะตรงนั้นเลยแหละ เพราะฉะนั้นก็ยังต้องดูวุ่นวายกับวงการการหากำไรหรือการสร้าง wealth จากคริปโตเคอเรนซีอยู่ บอกพวกเราต่อเลยค่ะ ว่าต้องรู้อะไรต่ออีก
สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเนื่องจากเขาเขามี ชื่อเสียงจากการที่เขามีปัญหากับ Facebook อยู่แล้วนะครับผมมันจะทำให้เวลาที่เขาออกมาพูดในสื่อนะครับส่วนมากสื่อจะให้ความสนใจด้วยเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคือเขาเป็นคนที่คิดไอเดียตรงนี้ขึ้นมาก่อนแล้วก็คือมีคนมาทำเป็นหนังให้กับเขาด้วยครับมันเหมือนว่าคือมันสร้างความที่เป็น legitimate ให้เขาไปเรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วคือต่อให้เขามาพูดอะไรในสังคมนะครับคนจะฟังมากขึ้นแล้วก็จะบอกจะพิจารณามากขึ้นครับว่าคือไอ้ที่เขาพูดอ่ะมันถูกต้องหรือเปล่านั่นนะครับผมโดยที่เหมือนกับคนไม่ได้แบบมองข้ามไปจากเหมือนกับเป็นใครก็ไม่รู้มาพูดนะครับผมแต่ถ้าเป็นพี่น้องวิงโควอฟมาพูดเนี่ยคนจะให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับคือผมมองว่า เขาเองนะครับปัจจุบันเนี่ยคงคงไม่ได้หยุดแค่ในส่วนของตัว exchange ที่ผมบอกไปนะครับผมเขาคงไปทำธุรกิจเกี่ยวกับคริปโตทางด้านอื่นๆด้วยนะครับผมซึ่งเราก็ต้องรอดูรอดูกันต่อไปครับว่าคือเขาจะทำอะไรต่ออีกที่ที่จะสร้างผลกระทบ ให้กับวงการคริปโตแต่ที่แน่ๆครับคือการทำของเขานะครับจะทำตามกฎหมายฝั่งสหรัฐเยอะแน่นอนนะครับแบบไม่แบบถ้าเทียบกับในส่วนของตัว Kraken แล้วที่ของเจสซี่ครับ Gemini ไม่ได้ด้อยกว่าเลยครับจริงๆอาจจะเยอะกว่าซะด้วยซ้ำ
เรียกว่าวันนี้เราได้ยินคำที่ชัดเจนขึ้นว่าบริษัทหรือกลุ่มของคนที่ทำการเทรดคริปโตเคอเรนซีที่ชื่อว่า Gemini หรือ Kraken เขาเบียดเบียดกันอยู่ แต่ทั้งสองก็อยู่ในฝั่งของสหรัฐ เพราะว่าหนึ่งบอกแล้วว่าถ้า Binance นี่ไม่ใช่คนสหรัฐคราวที่แล้วเราบอกไปแล้วเนาะว่าเขาคือใครแล้วเขาทำอะไร ซี ซี คือใคร เรายังไม่ได้เจาะ ซี ซี ลึกแต่ยังไม่ไปแตะตรงนั้นดีกว่า เรากลับมาที่คู่แฝดต่อ ยังไงดีสำหรับคู่นี้ที่ที่ผู้คนจะต้องติดตาม เพราะว่าพอเกี่ยวกับ elite แน่นอน elite เป็นผู้ที่มีกำลังซื้อ ถ้ากลุ่ม elite ลงมาจากเหรียญไหนเหรียญหนึ่งใดก็ตามเนี่ย ส่วนตัวพี่ปุ้มนะ เชื่อว่าเขาต้องมีเหตุผล support แล้วเขาต้องรู้ข้อมูลกลไกบางอย่างแหละว่า อันนี้มันจะต้องอยู่ อันนี้มันซื้อได้หนึ่งอยากบอกกันเลยนะที่ทำมาหลายจุดเหมือนกันในวงการคริปโต
ผมผมมองครับว่าคือการที่เราอยู่ในวงการคริปโตครับเราอาจจะต้องดูคนหลาย ๆ หลายๆชั้นนะครับเหมือนว่าคือหลายๆหลายๆหลายๆมุมเนี่ยนะครับผมซึ่งในส่วนของฝั่ง Gemini ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ที่เราละเลยไม่ได้นะครับผมแล้วก็แน่นอนครับคือเรารู้จักในส่วนของตัว Kraken เรารู้จักในส่วนของตัว Binance ไปบางส่วนแล้ว Coinbase ไปบางส่วนแล้วแต่ตัว Gemini เราก็ละทิ้งไม่ได้นะครับผมว่าคือเขาจะเขาจะทำยังไงต่อเขาจะมีมุมมองต่อคริปโตยังไงต่อแล้วก็เขาจะช่วย สังคมคริปโตยังไงต่อไปในอนาคตนะครับผมเพราะว่าคือพอเขาอยู่มาต้องบอกว่าคือเขาอยู่มานานมากแล้วอะครับอยู่ตั้งแต่สมัยนู่นเลยครับ สองพัน สองพันสิบ กว่าๆมันมันเขาอยู่มาแบบไม่ใช่ตอนปลายๆนะครับผมเขาอยู่ สองพันสิบ ตอนต้นๆซะด้วยซ้ำประมาณ สองพันสิบห้า ประมาณนั้นนะครับที่เขาออกมาเกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีโดยตรงนะครับผมมันก็เลยทำให้เขาอยู่ในวงการนี้นานเพราะฉะนั้นแล้วครับเวลาที่เขาออกมาพูดอะไรเนี่ยผมมองว่าคือยังไงคนก็ต้องฟังอยู่แล้วแหละแล้วก็คือถามว่าคือเขาจะทำอะไรต่อไปนะครับผมยังเขายังไม่ได้ประกาศณปัจจุบันครับว่าคือนอกจากคริปโตแล้วเขาจะไปทำอะไรต่ออีกเนี่ยนะครับผมแต่ว่าคือต่อให้เขาไม่ทำอะไรอย่างณปัจจุบันเขาก็เป็น billionaire อยู่แล้วในส่วนของตัวกระดานเทรด exchange หรือในส่วนของ
ค่ะ
net worth ของเขานั่นนะครับผม
แต่เห็นชัดเจนอย่างหนึ่งนะว่าคนที่เป็น privilege ก็คือมีความได้เปรียบอยู่แล้วล่ะ เหมือนลูกเจ้าสัว มีพ่อแม่มีเงินอยู่แล้ว การทำธุรกิจก็จะมีต้นทุนที่ที่ที่ back up อยู่ เอ่อ Gemini ก็เป็นเทรดคริปโตที่เป็นประมาณนั้นเป็นเว็บเทรดแบบนั้นเลย แล้วแถมยังมีคนเอาชีวิตเขาไปสร้างเป็นหนัง มันก็น่าสร้างเพราะยุคนึงเราปฏิเสธไม่ได้ว่า Facebook นี่ใครๆก็สนใจ พอคนที่ก่อตั้งด้วยกันมาแตกทางกันเดินแยกกัน connect you connect ไม่ไม่ connect ทั้งทั้งสอง you และแยกกันละ พอจากคู่แฝดตรงนี้วันนี้พอมีเวลาเราจะไปคู่อื่นด้วยไหมคะ หรือว่าเราจะวันนี้เราจะคุยคู่นี้คู่เดียว
อ๋อจริงๆคือผมผมอยากจะพูดถึงเบียนอาร์มสตรองด้วยนะครับถ้ายังถ้ายังพอมีเวลานะครับผมอ๋อในส่วนของเบียนอาร์มสตรองนะครับเป็นคนที่ก่อตั้งในส่วนของตัว Coinbase นะครับผมที่เอ่อต้องบอกว่าคือตอนที่เบียนอาร์มสตรองเขามาก่อตั้ง Coinbase เนี่ยเขาก็เป็นเขาเรียกครับ ถ้าเปรียบเทียบ background กับพี่น้องวิงคูบอฟนี่คนคนละชั้นเลยนะผมก็ก็คือเป็นเด็กอเมริกันทั่วไปเนี่ยแหละครับผมที่เอ่อ เป็นเรียนเกี่ยวกับพวก computer science แต่ว่าเป็นแล้วก็เรียน second major แบบ major ที่สองเป็น economic เนี่ยนะครับผม ก็เรียนอยู่ที่ Rice ไปเรียนอยู่ที่ Rice แล้วก็พอเรียนจบออกมาก็ไปทำงานปกติครับทำงานแบบในบริษัทปกติ ซึ่งแต่เผอิญตอนนี้เขาไปทำงานนะครับเขาไปทำงานอยู่ที่ฝั่ง Airbnb แล้วก็เผอิญเขาทำอะครับแล้วเขาเห็นว่าคือตอนที่มี Airbnb ครับตอนที่จ่ายเงินข้ามประเทศอะครับมันค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่าคนที่ไปใช้แพลตฟอร์ม Airbnb อะครับคือสมมติว่าคือผมเอาบ้านผมเนี่ยครับไป list อยู่ใน Airbnb แล้วก็คือมีคนมาจองจองบ้านผมจะมาเช่าแบบนี้ครับผมแบบห้าวันเจ็ดวันแล้วกลายเป็นว่าคือ Airbnb ก็ต้องทำการทำเรื่องโอนเงินจากคนที่จ่ายครับมาให้กับคนที่เป็นเจ้าของบ้านซึ่งตรงนั้นครับตอนที่เขาไปทำอยู่ที่ Airbnb ครับเขาเห็นเลยครับว่าคือมันเอ่อมันมีปัญหาในเรื่องของการโอนเงินระหว่างประเทศเยอะมากๆแล้วก็ก่อนหน้านี้ครับก่อนที่เขาจะมาทำ Airbnb ครับเขาก็ไปทำบริษัทอยู่ที่บูโนสไอเรสแล้วมันก็มีในในประเทศนั้นมันก็มีปัญหาในเรื่องของตัวเงินเฟ้อด้วยเงินเฟ้อที่ค่อนข้างเยอะมันก็เลยทำให้ ฝั่งเบนอาร์มสตรองนะครับพอเขาทำงานอยู่ในบริษัทได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยครับเขาเห็นปัญหาแล้วครับว่าคือทั้งเรื่องเงินเฟ้อทั้งเรื่องการโอนเงินระหว่างประเทศมันก็เลยทำให้เขาอะครับมาตั้งคิดเหมือนว่าคือคิดไอเดียขึ้นมาว่าคือจะทำในส่วนของตัว Coinbase ขึ้นมาแล้วก็ไประดมทุนจากตัว วาย ซี หรือ Y Combinator ที่เป็นเหมือนกับ Accelerator ที่แบบค่อนข้างดังอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ได้นะปัจจุบันนะครับผมก็ได้ตังมาประมาณหนึ่งพันห้าหนึ่งประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญนะครับผม ได้ตังมาประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญแค่นั้นนะครับผมซึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญเนี่ย ต้องบอกว่าคือถ้าเทียบเปรียบเทียบสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเยอะแต่ว่าคือปัจจุบันเนี่ยไม่ถือว่าเยอะในโลกคริปโตนะครับผมเขาได้เงินมาเท่านั้นก็คือเขาสร้างจาก เงินลงทุนตรงนั้นนะครับตอนนี้บริษัทเขามีมูลค่าอยู่ประมาณเกือบห้าสิบ billion แล้วนะครับผมจากเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญตรงนั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้ที่เห็นครับเพราะว่าคือตัวเบียนแอมสตรองเองตอนที่เขาสร้าง Coinbase ขึ้นมาเนี่ยครับเขาก็สร้างจากความที่ ไม่รู้มาก่อนเหมือนกัน นะครับผมแล้วก็คือมาจาก background ที่เป็น engineer ด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มาสร้างตัว Coinbase ก็ใช้เวลานานเหมือนกันครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนปัจจุบันนี้ก็ประมาณ เก้า ปีได้แล้วนะครับผมในการที่เขาสร้างขึ้นมาครับ
แต่ละคนแต่ละคนที่หนึ่งเล่าไล่เรียงมาเนี่ยจะเห็นว่าทุกคนอยู่ในวงการนี้เกินสิบปีขึ้นหมดเลยนะคะและอยู่ในยุคเริ่มต้น และที่น่าสนใจกว่านั้นเบียนเนี่ยเขาเกิดจากจุดที่เขาไปใช้บริการที่เราเรียกว่าสตาร์ทอัพก็คือ Airbnb เนาะที่จะทำให้เรียกว่าก่อนเกิดโควิดเนี่ยธุรกิจโรงแรมก็เรียกว่าเหนื่อยกันไปเยอะเลยล่ะมีจะเป็นเจ้าของโรงแรมแท้ๆเป็นเจ้าของที่แท้ๆแต่ปรากฏว่ากำไรจากการให้เช่าห้องพักเนี่ยน้อยกว่า Airbnb ซึ่งโตเอาโตเอาแล้วก็ขยายกิจการไปได้ทั้งโลก ก็เลยไม่แปลกใจละที่เขาบอกว่าคำว่า pain point ที่อยู่คู่กับสตาร์ทอัพแล้วนี่มันก็เป็น pain point เพราะมีการค้าก็ต้องมีการเงินมันต้องคู่กันไม่มีของฟรีเพราะฉะนั้นการคิดระบบใหม่ๆที่ตอบสนองเบียนทำอะไรต่อในเวลาที่เรามีเชิญค่ะหนึ่งสองนาที
ครับผมในส่วนของเบียนตอนนี้ครับคือต้องบอกว่าล่าสุดที่เขาพอเขาเอาบริษัทเข้าตลาดนะครับเขาประกาศว่าคือจะเอาบริษัทเข้าตลาดประมาณปี สองพันยี่สิบ ตรงนั้นนะครับผมแล้วก็เขาเอาเข้าเสร็จประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันก็เลยทำให้เขาได้เงินส่วนหนึ่งนะครับไปเขาต้องบอกว่าคือเขา exit ไปส่วนหนึ่งนะครับผมจากเขาไปซื้อบ้านซื้อคฤหาสน์อะไรของเขาตรงนั้นนะผมแต่ว่าคือเขาก็ยังอยู่ในในวงการคริปโตอยู่แล้วก็ พยายามที่จะสนับสนุนสตาร์ทอัพหลายๆที่ที่เกี่ยวข้องกับคริปโตให้ให้เติบโตไปนะครับผมรวมไปถึงพวกสตาร์ทอัพอย่างเช่นพวก ดี วาย ดี เอ็กซ์ อะไรแบบนี้ครับ ดี วาย ดี เอ็กซ์ ก็เป็นกระดานเทรดคริปโตที่เน้นในเรื่องของ derivative แต่เป็นแบบ decentralized exchange นะครับผมไม่ได้เป็นแบบ Coinbase ที่เป็น centralized exchange ซึ่งจะเห็นว่าในส่วนของ บี เอ็น เองนะครับก็พยายามที่จะสร้าง ecosystem ไปด้วยจากการที่เขา เขาเรียกครับ exit บางส่วนจากการที่ขายหุ้นในในตลาด NASDAQ นะครับผมที่ที่มีในส่วนของตัวหุ้นของเขาบางส่วนที่ที่เขาขายไปนะผมในส่วนของหุ้น Coinbase ตรงนี้ครับก็เห็นว่าคือเจนว่าคือพอเขาสำเร็จแล้วครับเขาก็เอาเงินตรงนั้นนะครับมามา build ecosystem ต่อขึ้นไปอีกจากการที่ลงทุนในหลายๆโปรเจกต์ครับผม
จากการที่ลงทุนหลายๆโปรเจกต์ทำให้ทุกอย่างขับเคลื่อนไปอีกนิดนึงเพิ่มเวลาให้กำลังดูสนุกเลยก่อนจะหมดเวลาอยากฝากบอกอะไรชาวฟ้าใสบายสิริวัลที่วันนี้หนึ่งปรมินทร์อินโสมมาแบ่งปันความรู้ที่น่าสนใจมากๆพี่ปุ้มเชื่อว่าคนรุ่นใหม่หลายๆคนก็ยังงงกันอยู่ว่ารู้แหละที่ผ่านมาลงทุนมันเป็นจังหวะขาขึ้นทำยังไงก็ได้แต่โดยทุกคนเริ่มชัดว่าความรู้สำคัญมากอยากบอกอะไรในหนึ่งนาทีสุดท้ายเชิญค่ะ
ในมุมมองของผมนะครับจะเห็นว่าคือตัวอย่างที่ผมยกยกมาให้เห็นนะครับทั้งเบียนทั้งในส่วนของตัวเจสซี่ทั้งเจษทั้งในส่วนของตัวพี่น้องวิงวอฟเนี่ยครับจะเห็นว่าคือเขาเขาไม่ได้หยุดพัฒนาต่อให้เขาสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วในระดับหนึ่งนะครับเขาก็เหมือนกับว่าคือมีทั้ง give and take เหมือนกับว่าคือช่วยเหลือคนอื่นด้วยช่วยเหลือโปรเจกต์อื่นด้วยแล้วก็คือช่วย lift up คนอื่นให้ให้ขึ้นมาในกรณีที่คนอยากจะทำโปรเจกต์เกี่ยวกับคริปโตเขาก็ไปสนับสนุนในส่วนของเขาที่มีพวก infra หรือมีพละกำลังที่จะช่วยสนับสนุนได้ด้วยในขณะเดียวกันเขาก็เหมือนกับว่าคือเขาก็พัฒนาของตัวโปรเจกต์ของเขาเองไปด้วยหรือ product ของเขาเองไปด้วยแน่นอนครับคือสุดท้ายแล้วคืออาจจะมาเป็นคู่แข่งกันจากการที่สนับสนุนกันแต่สุดท้ายแล้วครับ ให้มองว่าคืออ่า ecosystem ตัวคริปโตเคอเรนซีตรงนี้ครับมันเพิ่งมันยังเล็กมากมันยังช่วยกันให้เติบโตขึ้นไปได้อีกเยอะครับผม
มองง่ายๆเนาะถ้ามีตลาดมีระบบที่กว้างขึ้น ทุกคนก็จะอยู่ได้แม้จะเป็นเหมือนคู่แข่ง แต่สุดท้ายตัวจริงนั่นแหละจะยืนอยู่ได้เสมอ ในทุกตลาดเหมือนกันหมดคริปโตเคอเรนซีเป็นวงการที่น่าศึกษาน่าสนใจนะคะ เพราะนี่เป็นวงเป็นวงการที่เขาบอกว่าคนรุ่นใหม่เขาให้ใจไปเต็มๆ เพราะเขาเชื่อว่ามันเป็น decentralized เราคงต้องเรียนรู้ต่อจากหนึ่งปรมินทร์อินโสม คนรุ่นใหม่อีกคนหนึ่งที่กระโดดไปของคนไทย แล้วก็เป็นคนไทยต้นๆที่รู้เรื่องระบบบล็อกเชน เราคุยกันไปเราก็เรียนรู้กันไปนะคะคุณผู้ฟังชาวฟ้าสาย by สิริวัลเวลาก็เดินไปด้วยเหมือนกันเหลืออีกประมาณ ห้า นาที พี่ปุ้มต้องรบกวนที่หนึ่งปรมินทร์อินโสมเอ่อเรียบเรียงให้เราฟังนิดนึงว่าวันนี้ อี พี สอง หนึ่งอยากบอกอะไรแล้วอะไรที่จะส่งต่อไปยัง อี พี สี่ อี พี ห้า หรือ Forever อี พี ก็ไม่รู้เชิญค่ะน้อง
สวัสดีครับผมก็ จากคราวที่แล้วที่เราพูดถึงในส่วนของทั้งเจสซี่เจษแล้วก็พี่น้องวิงวอฟแล้วก็เบียนนะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของคนที่เป็นเจ้าของ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ได้ยิน
คริปโตเนี่ยครับมันยังเติบโตอีกได้เยอะนะครับผมแล้วก็ ถึงแม้ว่าคือมันจะมีบางส่วนที่ถูกแก้ pain point ไปในคริปโตเคอเรนซีเองก็ตามแต่ว่าผมมองว่าปัจจุบันนะครับโอกาสมันยังมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่อง privacy ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของตัว interoperability ที่เกิดขึ้นอยู่ใน blockchain เองก็ตามนะครับจะเห็นว่าคือเรื่องพวกนี้มีคนพยายามแก้ไขมานานมากแล้วแต่ว่ามันยังไม่มีวิธีการที่ดีที่สุดที่ที่อยู่ในท้องตลาดณปัจจุบันนะครับผมมันยังไม่เหมือนกับอินเทอร์เน็ตที่ทุกคนมั่นใจแล้วครับว่าคือตัวเทคโนโลยีของฝั่งอินเทอร์เน็ตมันมันดีมันเหมือนกับมันไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่าคือมันเป็นอะไรที่ทุกคนยอมรับทั่วโลกแล้วณปัจจุบันนะครับผมแต่ว่าก็คือในส่วนของตัวที่บล็อกเชนนะครับมันยังอยู่ในขั้นที่เหมือนกับว่าคือคนยังหาว่าอะไรที่ดีหรือที่เหมาะที่สุดแล้วก็มันยังไม่มีคนที่เหมือนกับว่าคือฟันธงเหมือนกับคนส่วนใหญ่ยังไม่ฟันธงครับว่าคืออันไหนคือดีที่สุดมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าถ้าเราย้อนกลับไปแล้วครับเรากำลังพูดถึงว่าคือสมัยก่อนมีอินเทอร์เน็ตแต่ว่ามีหลายหลายๆมาตรฐานหรือหลายๆโปรโตคอลมากไม่ว่าจะเป็นของทั้ง Apple ของ Microsoft ของทั้ง ไอ บี เอ็ม ที่อยากจะทำตัวเองเป็นอินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับมันก็จะมีคนที่เป็นคนชนะก็คือปัจจุบันที่เรียกว่าตัว ที ซี พี สแลช ไอ พี ซึ่งเป็นโปรโตคอลตรงกลางที่ทุกคนไม่ได้ผลประโยชน์ครับแต่ทุกคนใช้สื่อสารระหว่างกันได้จะเห็นว่าคือตัวนี้ครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยเรายังเราเห็นคนที่เป็นคนชนะจริงๆแล้วว่าคือใคร แต่พอเป็น Blockchain นะครับหรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันยังไม่มีใครเลยครับที่เป็นคนที่เป็นคนชนะชัดเจนเพราะต่อให้คุณชนะวันนี้ไม่ได้ว่าคืออีกสามปีหรือห้าปีข้างหน้าคุณจะชนะเพราะฉะนั้นแล้วครับผมก็เลยมองว่าตัวสังคมคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันยังไปต่อได้อีกเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันคือถ้าเราจะไม่ศึกษาแล้วรอไปถึงเหมือนกับ ปลายทางแล้วมี clear winner แล้วถึงตอนนั้นนะครับมันอาจจะทำให้เราเป็นได้เพียงแค่ผู้ใช้ไม่ได้เป็น builder ไม่ได้เป็นคนสร้างหรือไม่สามารถที่จะเอ่อเขาเรียกครับ ทำเหมือนกับว่าคือเป็น สร้างฐานะหรือมีรายได้จากในช่วงในช่วงเหมือนกับมันอาจจะในช่วงนี้มันอาจจะมีรายได้ที่หาได้มากกว่าถ้าเทียบกับ ถึงช่วงที่มันเติบโตเต็มที่แล้วที่มันมีคนที่เป็นเจ้าของตลาดหรือคนที่เป็นคนคุมตลาดเรียบร้อยแล้วครับ
พูดตรงนี้น่าสนใจเนอะวันนี้หนึ่งถึงได้ไล่เรียงเรามาให้รู้จักตั้งแต่เจฟเจสซี่แล้ววันนี้ก็สองคนพี่น้องฝาแฝดแล้วเขาก็มีความได้เปรียบเพราะว่าเขาเป็นเอ่อ privilege เป็นกลุ่ม elite แหละแล้วเราก็รู้มาตลอดว่าโลกใบนี้การกระจายรายได้มันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงมันอยู่ในกลุ่ม elite หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลกโลกทั้งใบนะคะไม่ใช่เฉพาะที่อเมริกาแต่ในวันนี้เรากำลังได้ยินคนรุ่นใหม่ออกมาเรียกร้องว่าคริปโตเคอเรนซีคือเงินที่เป็นประชาธิปไตยเกิดความเท่าเทียมแต่เป็นที่หลายคนก็กำลังจุกอยู่เพราะว่าเจ๊งอะค่ะจากการลงทุนตรงนี้นั่นเพราะเราไม่ได้หาความรู้เรากระโจนไปใครบอกอะไรดีเราก็เฮเฮเฮเพราะฉะนั้นหนึ่งปรมินทร์อยากบอกอะไรพี่ปุ้มกับทีมผู้ฟังชาวฟ้าสายบายสิริวัลในหนึ่งเวลาในหนึ่งนาทีที่เหลือของเวลาเชิญค่ะ
ก็ครับในมุมมองผมครับว่าคือคริปโตเป็นอะไรที่ ควรที่จะศึกษานะครับผมแต่แน่นอนครับก็จะมีบางคนที่บอกว่าคือไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะว่าคือมันดูซับซ้อนซะเหลือเกินแต่แน่นอนครับคือผมมองว่าคือวิธีการที่ศึกษาที่ดีที่สุดก็คือการลงมือทำนอกจากการอ่านการอ่านมันจะย่อยได้แค่นิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าคือถ้าการลงมือทำจริงๆการลองเข้าไปซื้อจริงๆด้วยจำนวนเงินที่ไม่เยอะมากเนี่ยครับผมมันจะทำให้เราเข้าใจได้ครับว่าคือหนึ่งซื้อยังไงเก็บคริปโตยังไงคริปโตทำงานยังไงส่งคริปโตให้เพื่อนยังไงและมันมาแก้ปัญหาที่คนอื่นเขามาพูดกันว่าคือคริปโตมันดีอย่างนั้นมันมาแก้ปัญหาที่มีอยู่ในโลก มันแก้ปัญหายังไงอย่างน้อยครับเราเกิดเราเกิดจากการเหมือนเราประสบเราประสบ กับประสบการณ์โดยตรงโดยที่เราไม่ได้ฟังคนอื่นมามันจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นมากกว่าการที่เราไปฟัง จากการที่คนอื่นพูดนะครับผมผมก็เลยมองว่าคือถ้าผมอยากจะฝากไว้นะครับก็คือให้ลองลงทำมือทำจริงๆเลยครับเพื่อที่จะได้รู้ครับว่าคือมันเป็นยังไงแล้วก็มันมีปัญหาอะไรบ้างแน่นอนครับคือเราหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้วครับว่าคือมันมีปัญหาแล้วมันจะแก้ยังไงแต่ว่าคือถ้าเรายังไม่รู้ว่าคือมันมีปัญหาอะไรเราจะไม่มีเราจะไม่รู้เลยครับว่าคือมันทำงานยังไงแล้วก็แก้ปัญหายังไงครับผมผมก็เลยมองว่าคือตรงนี้อยากจะฝากไว้ครับว่า อยากจะให้ลองเข้าไปจับตัวคริปโตเคอเรนซีจริงๆจริงๆเลยแล้วก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกับมันขนาดนั้นครับไม่ต้องกลัวว่ามันเป็นเรื่องใหม่แล้วมันจะมีอันตรายอะไรขนาดนั้นครับเพราะว่าผมมองว่าคือสุดท้ายแล้วครับมันก็อยู่เราเราใช้เงินจำนวนหนึ่งที่เรา เราเสี่ยงได้มันก็คือเราอยากบอกว่าคือเป็นค่าเรียนรู้แค่นั้นพอแล้วครับ
เราต้องเรียนรู้ในทุกเรื่องไปพร้อมๆกันแต่เราเริ่มไม่แน่ใจมีผู้ฟังส่งคอมเมนต์มาด้วยบางวันกำลังคุยกันอยู่สถานีก็ตัดเข้าเอ่ออะไรนะสปอร์ตของทางสถานีทอเลยเอาเป็นว่าพี่ปุ้ม save เวลาดีกว่าไม่อยากให้ตัดไปกลางทางขอบคุณหนึ่งปรมินทร์อินโสมเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อใน อี พี ต่อๆไปที่แม่ๆเห็นชัดมากขึ้นว่าแต่ละคนที่มาเคลื่อนในวงการคริปโตเคอเรนซีไม่มีใครหยุดพัฒนาตัวเองเพราะหนึ่งบอกประโยคนี้เสมอว่าพวกเขาถึงจะ success แล้วก็ยังไปต่อแต่วันนี้ไปต่อไม่ได้หมดเวลาแล้วค่ะฟ้าสาย by สิริวัลกับหนึ่งปรมินทร์อินโสมในช่วงแปดนาฬิกาถึงแปดนาฬิกาสามสิบนาทีลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ